สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ นี่คือรายการนิทานถวายพระ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องวิมานคุณนวล วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ท่านพโยคาวจรทั้งหลาย และท่านสาธุชนทุกท่าน เช้านี้มาพบกันตามเดิมกับนิทานถวายพระ วันนี้ให้ชื่อเรื่องว่าวิมานคุณนวล ย้อนไปในสมัยสุโขทัยในครอบครัวของคุณหญิงนวลนั้น เธอเป็นน้องสาวของคุณหญิงละไม โดยปกติแล้วเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจจากการตรวจดูการงานในเรือน ไม่ว่าจะเป็นงานครัวหรืองานบ้านอื่นๆแล้ว คุณหญิงละไมมักจะชวนคุณหญิงนวลไปเดินเที่ยวตลาด เพื่อซื้ออาหารเตรียมไว้สำหรับการใส่บาตรในตอนเช้าที่ท่าน้ำเป็นประจำทุกวันและก็ให้บรรดาบ่าวไพร่พายเรือไปส่งที่วัด จริยาของท่านผู้หญิงทั้งสองนั้นเรียบร้อยและงดงามมาก แต่มาถึงในสมัยปัจจุบันนี้ไม่รู้ว่าเหตุใดคุณหญิงละไมถึงกระโดกกระเดกเหมือนม้าดีดกะโหลก ผู้เล่าเองก็ไม่ทราบ สงสัยตอนที่ใกล้คลอดคงฝันว่าขี่ม้าอยู่เป็นแน่ ชาตินี้เกิดเป็นผู้หญิงแต่หาความเรียบร้อยไม่ค่อยเจอ ส่วนคุณหญิงนวลนั้นมีจริยาเรียบร้อยอ่อนหวาน วันใดที่คุณหญิงพี่ไม่ได้ชวนออกไปที่ใด เธอก็มักเดินไปที่สวน แล้วเลือกเก็บดอกไม้เพื่อนำมาร้อยเป็นมาลัยถวายพระในห้องพระ ทั้งนี้ดอกไม้ที่เธอชอบมากเป็นพิเศษก็คือพิกุล มีท่านใดไม่รู้จักดอกพิกุลไหม พิกุลเป็นดอกไม้ใหญ่และมีกลิ่นหอม เธอบรรจงคัดสรรดอกพิกุลที่ไม่ช้ำทีละดอกทีละดอก แล้วก็นำไปร้อยสลับกับกลีบของดอกพุทธรักษา จึงทำให้มีสีขาวตัดสีเหลืองอ่อนๆ ส่วนเรื่องลวดลายนั้นก็ขึ้นอยู่กับคุณหญิงนวลจะสร้างสรรค์ขึ้นมา เรื่องความงามนั้นถ้าคะแนนเต็มสิบ ผู้เล่าให้ยี่สิบคะแนนเลย สิ่งที่น่าประทับใจก็คือความละเอียดละออในงานฝีมือ และความใจเย็นของคุณหญิงนวล นอกจากเธอจะร้อยมาลัยเองแล้ว เธอยังสอนบรรดาบ่าวไพร่ให้ร้อยไปพร้อมๆกันกับเธอ เพื่อจะได้นำไปถวายพระด้วยกัน กาลเวลาดำเนินไปจวบจนบั้นปลายของชีวิตคุณหญิงนวล เธอได้กลิ่นหอมๆของดอกพิกุลที่ร้อยถวายพระเป็นประจำ ด้วยอานิสงส์นี้ทำให้เธอเกิดเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ วิมานของเธอเป็นแก้วแพรวพราวสีเหลืองอ่อน คล้ายกับสีของดอกพิกุล ตั่งหรือที่นั่งของเธอก็มีลวดลายวิจิตรพิสดาร คล้ายกับลวดลายของพวงมาลัยที่เธอร้อยถวายพระนั่นเอง นอกจากนี้เมื่อเธอไปที่ใดก็ตาม จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้ไปทั่วทุกสารทิศ แหม ถ้าอย่างนี้น่าเชิญมายืนในบ้านสักหน่อย จะได้ไม่ต้องซื้อสเปรย์น้ำหอม รูปร่างและผิวพรรณของเธอนั้นช่างสวยสดงดงาม เป็นแก้วขาวใส มีรัศมีกายส่องประกาย สีเหลืองอ่อนๆ ดูแล้วเย็นตาสบายใจเป็นอย่างยิ่ง ช่อฟ้าทุกตัวบนวิมานของเธอก็มีพวงมาลัยงามคล้องอยู่ ชายมณฑปถูกประดับด้วยดอกไม้ทิพย์มีระย้า ดูแล้วสดชื่นและอิ่มใจจริงๆ ท่านที่ได้ทิพจักขุญาณก็ไปดูกันนะ ผู้เล่าคิดว่าถ้าคุณหญิงละไมในชาติปัจจุบันได้อ่านนิทานถวายพระในวันนี้ ก็คงรู้สึกว่าเป็นตัวเองแน่ๆ อย่างไรก็ไปเยี่ยมน้องสาวตัวเองบ้างนะ ที่นำเรื่องนี้มาเล่าให้ทุกท่านฟังก็เพื่อแสดงให้เห็นว่าในสมัยที่เป็นมนุษย์ทำกรรมอย่างไร เมื่อละอัตภาพไปแล้วก็ย่อมได้รับผลเช่นนั้น แม้ว่าตอนเป็นมนุษย์ทำกุศลกรรมไม่มาก แต่อานิสงส์ที่ได้รับนั้นมากมายนะ นับว่าได้กำไรคุ้มค่าเหลือเกิน ฉะนั้นใครที่ปรารถนาสิ่งใดในชาติหน้าก็ต้องหมั่นสร้างกุศลกรรมเอาไว้นะ มองดูเวลาแล้วก็ต้องขอลากันไปก่อน ขอบรรดาสาวกแห่งองค์สมเด็จพระประทีปแก้วจงสมบูรณ์พูนผลด้วยกันทุกท่าน สวัสดี ชมคลิปจากช่องบันทึกชาวสยามแล้ว หากถูกใจก็อย่าลืมกดติดตาม กดปุ่ม Subscribe และคลิกที่รูปกระดิ่ง เพื่อเอาไว้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการอัปเดตเรื่องราวใหม่ๆจากเรากันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดี